สวัสดีค่ะ คันนี้ ฟอร์จูนเนอร์ นะคะ ฟอร์จูนเนอร์ ตัวก่อนหน้ายักษ์นะคะ คันนี้มาล้างท่อร่วมไอดีนะคะ คันนี้วิ่งไปแสนกว่าโลนะคะ แสนห้านะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างนะคะ เอาไปล้างทำความสะอาดใช้น้ำยาล้างนะคะ ใช้น้ำยาล้างแล้วก็เราก็จะเอาไปล้างน้ำอีกทีให้สะอาดเลยนะคะ อันนี้เราก็จะ อันนี้เราก็จะควักนะคะ ควักแล้วก็ทำความสะอาด เนี่ยค่ะ เพราะว่าข้างอันนี้เราจะถอดมาไม่ได้ เราควักเราล้าง เราควักเราเช็ด เราทำความสะอาดได้นะคะ อันนี้นะ ชิ้นส่วนที่ถอดออกมานะคะ เดี๋ยวล้างเสร็จเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ ช่างกำลังทำความสะอาด
ทีมันต้อง
อันนี้ก็กำลังควักนะคะ เดี๋ยว อันนี้ควักออกบางส่วนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะน้ำยาล้างนะคะ
เกียวยาวเหลือสองตัวเองไม่ใช่เหรอ
นี่นะคะ อันนี้ล้างน้ำยาแล้วนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ อันนี้ช่างละ ช่างควักเช็ดทำความสะอาดแล้วนะคะ มันจะได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยนะคะ อ่า อันนี้ก็ทำความสะอาดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะประกอบนะคะลูกค้า อ่า ผ่าพักด้วยนะคะ พักเดิมมาผ่า นี่ช่างกำลังประกอบนะคะ ล้างเสร็จช่างกำลังประกอบนะคะ
ลองจับหัวใจนั่นไงยังไม่หยุดเต้น มันยังเต้นตุบตับ นี่แหละความหวัง บางทีเบื่อ